เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวสุดยอดตัวละคร LR 10 ปี part 2โกจิต้าของเรานั่นเอง มาดูซิว่าจะโหดจะเก่งระดับเดียวกับเบจิโต้หรือเปล่าเนี่ยผมก็ทีมจะประมาณนี้ก็ ทีมผมบอกเลยนะทีมแบบทีมที่ไม่มีโกฮังบีทเนี่ย ผมมันคิดในใจนะมันจะรอดปะวะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะรอดป่ะก็มานะครับเพื่อนก็ยืมมาเรียบร้อยแล้วไปดูกันว่าทีมนี้เป็นอย่างไรนะครับผมด่านที่ test คือด่านของเจฟีดไอเจฟีดร่างแดงที่ ผมเห็นคนเขาเอาไป test กันเยอะมากก็เลยอยากลองมากแต่ไปแอบดูมาแล้วล่ะโอ้ damage มันแรงมากเลยนะมันตีทำให้ตายถึง2ครั้งเลยนะต้องบอกว่า โหดจัดๆเลยเจฟีดครับผม
さあ、行きましょう。
มา บอกเลยนะเจฟีดนี่โหดมากครับร่างนี้ ขอปิดแอนิเมชันเปิดเสียงปิดแอนิเมชันให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราจะลุยกันยาวๆแบบ non stop ไปเลย แค่เห็นที่ขึ้นมือมาก็จิตใจไม่ดีแล้วครับ มันดักเฮ้ยดักหน้าทีเดียวเอง ไหวปะ ซื้อหลบไหมซื้อหลบไหม ซื้อหลบเลยรักกัน มา ไอ้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมึงยิงเลยเหรอ โอ้ย <laughs> มาถึงกูเสียเลือดแบบงงๆเลย มาถึงมึงยิงเลยเหรอ มันได้อย่างนี้ดิเจ๊ โอ้มาถึงแม่งยิงเลยครับยิงแบบฮะ <laughs> ดีนะโกคูถึกอะ บ้าไปแล้ว โอ้โหโกจิต้าไอ้ยื้อ ไอ้ยื้อ โกจิต้าเราเหมือนจะลิงก์เต็มอยู่นะ ไม่ใช่ลิงก์เต็มแบบได้รับความสามารถเต็มอะ ทำไมความรู้สึกเหมือนว่าอีเจฟีนี่มันจะเก่งวะแล้วแบบ โกจิต้าผมจะปิดเกมไม่ได้เฮ้ยเราจะอย่าไปกลัวเดี๋ยวมันถึกวะ <laughs> เฮ้ยมันถึกยังไง ไปเจฟีมันถึกยังวะ โกคู โกคูหลบเลยนะลูกกูจะตายมากเลย เนี่ยกูซื้อหลบโกคูกูซื้อหลบมาดิ โกคูโกคูอะคือไม่เข้าอ่ะ โอ้มันก็ต้องอย่างนี้แหละ ชีวิตคนเราอ่ะ มันก็ต้องมีเจ็บมีทุกข์ เอาหน่อยเด้อเอาหน่อยเด้อ มาเลยวัดกันไปเลย ว่าใครจะอยู่ใครจะไปกะออยแท็กทำงาน เท่าไหร่ไอ้เหี้ยไม่เข้าว่ะ มันยังร่างกลัวอยู่เนาะ เออดีดีมึงร่างกลัวก็ดีแล้วเดี๋ยวโกจิต้ากูจะได้แปลงร่าง เออมึงให้ร่างกลัวได้ตลอดนะ <laughs> 15 ล้านครับนี่คือของเพื่อนนะมันแรงจัดๆเลยว่ะ ของเพื่อนมันแรงจัดๆเลยอะ ดูดิ มันแรงไม่ว่าครับมันตีแบบตีเบิ้ลรัวๆเลยถ้าไม่ตายมันตลกมากเลยนะ โกจิต้านี่ถ้าไม่ตายตลกมากครับ โอเค17 ล้านครับผม โอ้ครูผมไม่กลัวหรอกยิงถ้าไม่ตายมาก็ไม่กลัวหรอก เออ ยิงมาเลยยิงมาเลย มาดิ17 ล้านว่ะเหมือนกันว่ะ <laughs> 17 ล้านเหมือนกันเลยว่ะแต่ลิงก์ไม่เต็มนะ เออ17 ล้านเหมือนกันว่ะ มาดิ ก็น่าจะยิงเท่ากันแหละครับดูทรงแล้ว เอาดิชอบตรงมันเบิ้ลเยอะมากๆเลยนะ อือหือ เฮ้ยเบิ้ลอีกโอ้โหเป็นไงล่ะผิวจัดจัด เออผิวเว้ยผิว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  เฮ้ย ไม่ เอาเนี่ยแหละไปแทงแหละเออ ไม่เคยไว้ใจเลย ไม่เคยไว้ใจเด็ดขาด โอเคโอ้คูสแต็กไปเยอะนะจะได้ถึกๆ โกคูนั่นแหละสวยสแต็กไปเยอะลูก เออ ตุ้ยทอง เฮ้ยเจพีมันเปิดโอกาสให้เราแบบขนาดนี้เลยเหรอ เออ มันเปิดโอกาสให้เราแบบ เราจะแปลงร่างอยู่แล้วนะตัวต่อไปอ่ะ ที่บอกนะมันเก่งอ่ะจัดๆเลยอ่ะ กูไม่รู้ล่ะมันเปิดโอกาสอย่างนี้มึงเตรียมตัวเลย มึงเปิดโอกาสไปดิมึงเตรียมตัวเลยเจฟีด มึงเตรียมตัวโดน ผมบอกเลยนะเจฟีดมึงเปิดโอกาสอย่างเงี้ยมึงเตรียมตัวดับเลยอ่ะ <laughs> มึงเตรียมตัวเลยเจ๊ มึงเตรียมตัวกลับไปเกิดเป็นดาว โอเคโอ้ดูท่านบิวดิท่านบิวกลัวมากอ่ะ ท่านบิวตอนนี้คือมีดีแค่เปลี่ยนลูกแก้วนะ <laughs> เออ Stack ไปให้วิว stack ไปเรื่อยๆ โอเค stack มาแล้วว่ะ โอ้โห 570,000เลยเหรอ อย่าพึ่งแล้วกันเนาะ อย่าพึ่งแล้วกัน 570,000ขนาดนี้ ไปกันต่อ25 ล้าน stack ไปต่อเรื่อยๆ โอเคมาอันนี้ของจริงแล้ว ดีเจนี่เก่งมากมา มาดิเอาดิโกจิต้ากูก็แปลงร่างได้อะมาขอดูแอนิเมชัน ใช้งานก่อนละกันนะ เราเปลี่ยนเป็น เราดูสองท่าไม่ตามไปก่อน มา อันนี้คือฟิวชั่น ทำไมกูชอบเพลงมันมากกว่าว่าอย่างเงี้ย ดูดิ โคตรเท่
俺は悟空でもベジータでもない。俺は貴様を倒すものだ。
ไหนดูดิดูดิ โอ้โห โอ้โห เต็มนี้เลยนะเพื่อนเฮ้ย แม่งคือแบบ นี่คือโอกาสวะเพื่อน เรายอมวะผมว่าผมยอมพีชีพมามากูยอมพีชีพ กูยอมพีชีพก็ได้มาดิ
俺は悟空でもベジータでもない。俺は貴様を倒すものだ。
ที่ผมบอกว่าเจอพีชีพคืออะไรครับผมจะ ไม่ใช้ item ไม่เมื่อกี้มันสามารถกด Active Skill โกคูได้นะรอดเลยผมไม่กดผมอยากลองดู โอ้แต่มันเท่จังวะ ทำไมออร่ามันเท่จังอะไปเลย
これが最強のフュージョンだ。
地獄へ送り返してやる。
กระสุนวงจักรเป็นยังไงล่ะมา ดูดิ มาดูดิ300,000โกจิต้ามา ผมอาจจะต้องเริ่มเล่นใหม่นะครับแต่เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าเรามันของจริงเพื่อนเราใส่เลยอ่ะเย่ คนเรามันเกิดมาครั้งเดียวต้องลองเว้ย อย่าไปกลัวอย่าไปหยองตายก็ตาย <laughs> มาเลย มา เอา มึงมาอีเจฟีดมึงมามึงใส่มา มึงใส่มา เข้าหน้าหนึ่งทียังไงครับโกจิต้าตัวกันมาแล้วเหลือเท่าไหร่ดูกัน โอ้โห480,000ครับผม ถือว่าใจกล้าใช้ได้ครับโคตรเอาไป400,000อีเจฟีมันของจริงนะเพื่อน มันของจริงว่ะ แต่ยังถึกอยู่นะ ขนาดผมชนะ4มันด้วยนะ มันจะเก่งเกินไปแล้วเจฟีดพูดจริงๆนะเอาไป28 ล้าน ไม่หลักไม่จำครับโอ้โหจริงเมื่อกี้เราแบบเราโชว์หล่อไปก็ได้นะทำไมเราไม่ทำวะ <laughs> มาดิ กูโดนอีกตายไหม ตายไหมกูกีต้าตายไหม ดูครับลุ้นครับตายไหม ไม่เข้าเลยครับผมเจฟีต่อยไม่เข้าแล้วครับผม โอ้โห43 ล้านโอ้โห แรงแบบสะใจโคตร ตกลงใครโกจิต้าตัวจริงกันแน่วะเนี่ยกูงง ตกลงพวกมึงสองตัวนี่ใครตัวจริงวะ โอ้โห เบิ้ลไป3 รอบครับคึกแบบคึกจัดตอนนี้ โกจิต้าผมไม่ยังเอา โอ้โห โกคูโชว์มั่งยี่ โอ้ โกคูบอกกูก็โชว์เหมือนกัน โอ้โห โกคูบอกก็มาดีครับ เรื่องอย่างเอาเลยว่าโกคูตัวเนี้ย ตายไหมวะ โอ้ยไม่เข้าวะ เฮ้ยโกคูหลบ จบโอ้โห เอาดิเราขอแบบตึงๆเลยปะ ผมว่าผมจะหลบมันดีปะ อาจจะหลบมันดีกว่าเนี่ยผมเนาะ เดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดเราให้มันตืบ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 เราเอ้ยเราจริงเราไม่ต้องหลบก็ได้นะผมว่า ลองดูไหมว่าเบจิโต้ไหวไหม ลองดูดิลองดิอยากรู้เหมือนกันว่ะ ว่าเบจิโต้จะไหวไหม กระสุนวงจักรหวานเย็น เฮ้ยแม่งกระสุนมันตายก่อนมะเนี่ย มาเบจิโต้แล้วไป มา
遠慮はしねえぞ。
มา มา มาดิ โอ้โห เดี๋ยวนะ พอรู้สึกแปลกๆโอ้ยโกจิต้า ท่านบิวเหรอ ท่านบิวบวกให้ด้วยเหรอท่านบิวก็บวกให้นะ โอ้แต่มันคิดจะขนาดนี้ตายเลยปะน่าจะตายเลยปะเอาตายเลยปะ มาดูครับ คือสองคนนี้ออกมาก็น่าจะการันตีแล้วว่าจบอะ เท่าไหร่วะ43 ล้านเท่ากับโกจิต้าตัวเขียวกูเลย ไปนอนแฟลตเข้าไปมึง แรงมั้ย ตายครับตายแล้วครับผม อิจฉาผมไม่ได้ดาวลุงอ่ะ มันยิง damage แบบบ้าคลั่งเลยเมื่อน ดูดิ อิจฉาคนได้ดาวลุงอ่ะมันยิงทีแบบ45 ล้าน40 ล้าน <laughs> แล้วประเด็นคือมันยิง3 ครั้งอ่ะ มันน่าจิตใจกันมากเลย โอ้โห ติดดิ โอ้โห50 ล้านโอ้โห อิจฉาที่ปิ่งโคตรอิจฉา เอ้ย ผมจะตายหายอยู่แล้วครับตายแล้วดีกว่า วีโต้ปิดไป โอ้โหอิจฉาเกิน เท่าไหร่มาวีโต้24 ล้านครับก็ยิงประมาณโกจิต้านะแต่หายได้มันดาวลุงไง โอ้โห เรียบร้อยครับ เจฟีก็เจฟีเถอะผมว่าผม test แค่ด่านเดียวก็รู้เรื่องแล้วนะเพื่อนๆน่าจะได้เห็นไปหมดแล้วนะว่าแทงมันวันนี้คือได้หมดเลย <laughs> ด่านเดียวคือเห็นหมดเลยนะครับ เห็นทั้งในส่วนของการรับตีน นะครับผมแบบเพียวๆเลยนะไม่มีอะไรเลยครับแล้วก็ damage ที่ทำได้จริง damage อาจจะมากกว่านี้นะเดี๋ยวผมไปดูเงื่อนไขนี้ก่อนก็มีเงื่อนไขอะไรพิเศษอีกปะวะเนาะแต่ท่านบีมาบวกให้อยู่แล้วนะครับเนาะแต่โดยรวมคือโอ้โห ดูดีมากสำหรับโกจิต้านะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยดีกว่าโอเคครับผมเรามาสรุปกันเลยนะครับสำหรับโกจิต้านะครับหลังจากที่เล่นแล้วรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างนะครับต้องบอกว่า ก็ผมให้ระดับเดียวกับเบจิโต้เลยนะอาจจะให้เบจิโต้ เก่งกว่า นิดนึง นิดนึงตรงที่ว่า มันสามารถ save เพื่อนได้นะครับผมอันนี้คือสิ่งที่โกจิต้าไม่สามารถให้ได้นะครับมันจุดนี้แค่จุดนี้จุดเดียวเลยที่ให้ชนะไปเลยครับเพราะว่าการที่ตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะ save เพื่อนได้มันดีมากๆและด่านสมัยนี้คือบอสมันตีแบบบ้าคลั่งการที่มัน save เพื่อนได้อะเบจิโต้ถือว่าดีมากๆแต่โกจิต้าก็สร้างความประทับใจให้กับผมค่อนข้างเยอะเนาะการเรื่องของการทำ damage อะไรแบบนี้นะครับผมชอบมากนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมชอบโกจิต้าตัวนี้มากคือลูกเล่นการสลับเป็นโกคู มันแปลงร่างออกมาใช่ป่ะแล้วก็มันจะทำให้บอสอะ delay คือโดนผี1 turn อันนี้คือดีมากๆครับเนาะเป็นสิ่งที่คือมันเปลี่ยนเกมจริงๆไอ้ความสามารถเนี้ย มันถามว่ามัน save ทีมไหมมันก็ save ทีมนะ จริงๆมันก็คือ save เพื่อนเหมือนกันนะ แต่โดยรวมผมก็ยังให้เบจิโต้ดูดีกว่านิดเดียวสรุปคือเบจิโต้ดูดีกว่านิดเดียวจริงๆนะครับผมก็ลืมไปว่าโกคูมีมันก็ save เพื่อนได้นะเว้ยไม่ใช่ว่ามัน save ไม่ได้นะคือมันสลับตัวมันก็ save เลยนะอันนี้คือข้อดีของโกคูนะครับผมเนาะก็เป็นตัวละครที่เก่งบอกเลยเก่งมาก นะครับ sup เพื่อนได้ damage แรงนะครับ สิ่งเดียวที่ผมรู้สึก ข้อเสียแบบข้อไม่อยากใช้คำว่าข้อเสียใช้คำว่าจุดที่ต้องระวังนะครับมันก็เราก็รู้อยู่นะในส่วนของโกจิต้าจุดที่ต้องระวังของโกจิต้าคือ พอเวลาเราเจอด่านที่บอสยิงดักหน้าแรงๆอ่ะยังไม่สามารถที่จะยืนรับ damage ได้เพราะว่าตัวละครนะครับออกแบบมา ไม่ได้ไปอยู่ในตำแหน่งแท้งเหมือนเบจิโต้เลยคือต้องหาตัวมายืนให้เขานะครับเป็นทั้งสองตัวเลยก็ อาจจะรู้สึกเซ็งนิดนึงตอนแรกที่ผมคาดหวังไว้คืออยากได้โกจิต้าในเวอร์ชั่นที่แบบมาแท้งช่องแรกนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นถามว่ายืนพอไหวไหมพอได้ครับแต่ถ้าเกิดไปเล่นในด่านที่มันยากๆเจอยิงทีเดียวก็หน้าสั่นแล้วก็อาจจะตายได้เลยนะครับผมอันนี้คือข้อเสียที่อยากจะตินิดนึงเนาะก็คืออารมณ์เหมือนเบจิโต้แม่งช่อง2ช่อง3เหมือนกันเลยทั้งคู่แต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรแล้วก็ต้องเอามันไปยืนอ่ะ นะครับผมเนาะก็นั่นแหละอีกข้อหนึ่งคือลูกทีมอะผมมองว่า เบจิโต้จะได้เปรียบกว่านะครับในมุมมองผมนะผมรู้สึกว่าเบจิโต้อะจะได้เปรียบเรื่องลูกทีมมากกว่าโกจิต้านะครับเบจิโต้เนี่ยดูเทียบทีมข้างบนกับข้างล่างนะเพื่อนจะเห็นถึงความ ความเสถียรอะคือมองแวบเดียวแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าทีมไหนมันภาษีดีกว่ากันนะครับผมแต่ส่วนมากก็เปลี่ยนกันไม่มีตำแหน่งหรอกนะครับผมให้ข้างบนนะมาดูข้างบนนะเป็นทีมที่ผมตอนนี้ผมให้เป็น perfect team สำหรับผมเลยนะเป็นอีกทีมหนึ่งที่ win rate ผมสูงมากทีมข้างบนนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวก็พยายามไป test ทุกด่านแต่ผมคิดว่าทีมบนน่าจะเก่งที่สุดใน ID แล้วล่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่า 4-5 turn คือจบเกม เกมโดคังตอนนี้เล่นเพียงแค่5 turn อาจจะ5หรือ6ประมาณนี้แต่จะไม่กินเวลานานแล้วเพราะว่าเบจิโต้กับโกจิต้าออกมาคือจบเกมเกมจะสั้นมากตอนนี้มันจะไม่มีแล้วที่เล่นเกมนานๆเราจะไม่เจอแล้ว เหมือนลุงบานบอกพวกมึงอย่าไปเล่นเยอะเล่นแค่ 5-6 turn พอจริง <laughs> ผมเชื่อแล้วจริงนะครับผมไม่ใช่ตัวปิดเกมไว้งั้นเลยไอโกคังนี่ก็ปิดเกมไว้ไวนี่ครับผมยิงแรงมากนะครับโกคูอยากให้ได้แปลงถ้าแปลงที่ยิงบอสก็น่าสั่นไอ้นี่ก็เก่งอีกโอ้โห ตอนนี้ถ้าไม่มีตำแหน่งไม่ว่างเลยนี่ครับผมจริงๆโกคูตัวเนี้ย แต่โกคูตัวนี้มันก็แทงช่องแรกดีนะเอาเหอะแต่ว่าจะเอาโกจิต้าเขียวเข้ามานะครับเอาเป็นว่า เลือกเล่นได้เลยผมเลือกสามารถเลือกเล่นได้เลยอยากจะเล่นใคร2ทีมล่างแต่ผมชอบทีมบนมากกว่านะครับลูกทีมอย่างที่บอกคืออาจจะดูเสียเปรียบเบจิโต้นิดนึงตรงที่ลูกทีมอาจจะดูแบบมีบ่อโดยเฉพาะท่านบิวเนี่ยแม่งเอ้ย ถ้ามันไม่หลบนี่ท่านบิวคือตายเลยนะครับอย่าไปหวังกับท่านบิวมากนะครับอารมณ์เหมือนเป็นตัวที่เปลี่ยนลูกแก้วให้อ่ะซึ่งจริงๆตำแหน่งเปลี่ยนลูกแก้วอาจจะใช้ตัวอื่นแทนไปก่อน อันนี้ต้องเปลี่ยนด่วนๆเลยหาตัวอื่นเข้ามาแทนซึ่งตอนนี้ ผมคิดไม่ออกว่ะว่าจะเป็นใครอ่ะตอนนี้แค่มีคิดออกอย่างเดียวนะ ความหวังหมู่บ้านเลยตัวเนี้ยผมบอกเลยความหวังหมู่บ้านเลยตัวเนี้ย เนี่ยความหวังหมู่บ้านของผมเลยนอกนั้น perfect แล้วตัวนี้ครับ ขอร้องลุงบันกราบงามๆ 3-4 ทีเอาให้โหดๆหน่อยนะตัวนี้คือความหวังของผมเลยนะครับเพราะว่าติด Cat Fusion ด้วยนะครับตัวนี้ <laughs> ขอมันให้มันโหดๆอ่ะคือถ้าตัวนี้ไม่โหดนี่คือ ไม่ได้เลยนะจริงๆตำแหน่งเนี้ยมันมีโกเทนครูส ของมาจินบูซาก้าเดี๋ยวตัวนั้นผมก็จะรอให้มันเข้าตู้นะแล้วผมเดี๋ยวผมค่อยเอาไปแลกเพราะว่าโกเทนครูสอ่ะมันแท้งตำแหน่งแรกได้ค่อนข้างดีนะครับใน turn แรกๆแม่งโคตร perfect เลยโกเทนครูสนี่คือ choice ที่ดีนะครับทั้งในทีมของเบโต้และโกจิต้านะครับโกเทนครูสเป็นตัวหนึ่งที่เดี๋ยวมีแลกผมแลกแน่นอนนะครับตัวนี้ต้องแลกจริงสำหรับโกเทนครูสเขียวเนาะผมยังไม่ได้นะครับ ก็ ข้อดีไม่พูด <laughs> ข้อดีมันเก่งอยู่แล้วอะ เนาะข้อเสียก็พูดหมดแล้วแล้วก็ได้เพื่อนๆได้เห็นแล้วว่าโดน damage แบบเต็มๆของเจฟีดเป็นอย่างไรก็อย่างตามสภาพก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะผมไม่มั่นใจว่าถ้าเป็นเบจิโต้จะรอดไหม <laughs> แต่โกจิต้าก็เกือบ เรียกว่าอะไรเพื่อนเกือบตุยผมใช้คำนี้เลยเกือบตุยโดนไป400,000นะครับผมคือแบบนิดเดียวคือกลับไปเฝ้ายมบาลแล้วอ่ะ คือ จุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันจะทำให้เบจิโต้ไม่ตายนะครับผมเนาะคือโกจิต้าพอผมมาอ่านในส่วนของ mechanic มันจริงๆเว้ย แม่ ตัวมันพอกด Active Skill อ่ะมันกลับกลายเป็นแบบเหมือนตัว damage แบบบ้าพลังแบบ กูจะเอามึงให้ตายอะไรมานะคือแบบ damage แบบคุ้มคลั่งไปเลยอะไรแบบนั้นแต่กลับกันครับเบจิโต้พอทำการแปลงร่างแล้วเนี่ยในสิ่งที่ผมคิดว่าเบจิโต้มันจะดูแบบ safe แบบ safe เลยนั่นคือ <laughs> defense ของเบจิโต้นะครับจะ boost ไปถึง 300% นะครับผมมันทำให้ตัวละครตัวเนี้ยถึกมากๆบวกกับการที่มันมีการ์ด all attack มีลด damage เลยผมก็เลยมองว่ามันน่าจะแทงได้ดีกว่า โกจิต้านะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อาจจะดูแบบขัดกันนิดนึงนะแทนที่มึงจะแบบ แม่ อุตส่าห์ไปรับไปหล่อไปรับถ้าไม่ตายแต่แบบบางเฉียบ <laughs> ใช่ก็ว่าบางเฉียบนะเกือบไปแล้วเมื่อกี้เกือบไปแล้วเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับโกจิต้าโดยรวมก็คือ top ก็เบอร์1เบอร์2ของเกมอะตอนนี้ก็กล้าพูดเลยอะ เบอร์1เบอร์2ของเกมอะตอนเนี้ยเนาะคงไม่ต้องพูดนะครับเบอร์1กับเบอร์2ถ้าจะพูดอะไรเยอะ ถ้าจัด tier ตอนนี้ก็เห็นกันจะๆอยู่แล้วว่าเบอร์1กับเบอร์2อะ <laughs> เนาะโอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเพื่อนๆมีความรู้สึกอย่างไรบ้างสำหรับโกจิต้าตัวนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้แต่สำหรับผมนี่คือได้ทีม meta มาอีก2ทีมเลยนะเนี่ยอยู่ที่ว่าอยากจะเล่นตัวไหนชอบตัวไหนเบื่อเบจิโต้ไหมเบื่อเบจิโต้2ตัวเอาโกจิต้า2ตัวอะไรก็ว่ากันไปก็ถือว่าเป็นการเปิด mechanic ใหม่ๆเนาะแต่ทีมแม่งก็ไม่ได้ต่างกันมากกันนะฮะเฮ้ยเหมือนกันเลยเกินทีม <laughs> โอเคประมาณนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยกันแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม